ซูมเลยซูมพระราม8
โอ้
สวยเหรอ
ว้าว
โอ้วิดีโอฉันทำไมไม่ชัดเลยวะ
โอ้โห
ต้องถ่ายเป็นกล้อง
มาตั้งค่าความละเอียดไว้เท่าไหร่ล่ะ
โอ้ยเสียงยังดังเลย ไปดูก่อน
พระราม8สวยเปล่าสวยเปล่า
สวย
เออ
แล้วตาไม่มาดูเหรอ
โน่นเห็นไหม จะลงแล้วเปล่า
มาไหมลูก
ไม่เอาอ่ะไม่กล้า
แล้วหนูเห็นไหมอ่ะ
กลัว
ไปดูห้องนี้ไปดูห้องนี้
หนูไปดูจากห้องไปดูห้องลุงอ้นเนี่ยปะ
อยากไปดูตุ๊ด
อ๋อหมดแล้วมั้งเอายัง
โอ้ โอ
อืมส้วยไหมต้า เห็นยอดสะพานพระราม8ด้วย
ตึกโรงเรียนหนูบังราชวินิตเนี่ยตึกราชวินิตบัง
ทุบโรงเรียนทิ้งเลยเจ
เรื่องพันมาแล้วนี่
อืม แต่มันไม่เห็นเป็นหลายสีนะมันเห็นเป็นสีเดียวเองในกล้อง
แล้วตาไปดี
ถ่าย รูปลูกกันเนี่ย ลูกกับพุหน่อยเออ
นะ ไหน
ยืน
ให้มันยืนนะคะ
เลยให้เห็นพุ
อุ้ยเจ
ไอ้ยืน
อุ้ยสวยจัง
เฉย
ยืนอยู่ตรงนี้ลูกยืนตีนจับมัน
ยืนเฉยอย่ากระโดดนะตกนะ
เจ
มองกล้องมองกล้องเนี่ย
อ่านมองกล้องสิ มองแม่ นี่
ไอ้เห็นพุเต็มเลยเออนั่นแหละสวยแล้วสวย
อืม
เดี๋ยว
ชอบพี่พงสวยเย้ ชอบ
ด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ไหม ชอบ
ทำชี้อย่างนี้ดิชี้ ไม่ใช่หันมาทางนี้แล้ว ชี้ไปทางนู้น
ชี้ทางพุไม่ได้ชี้ไปทางพุเออ
ให้มันเป็นแสงเองเลย
หมา
ถ่ายไปเลย
หมา
ต้องใช้แฟลชหรือเปล่า
ไม่ต้องใช้
ไม่ฉันได้ออกมาดูข้างนอกนี้ดิมีหมาด้วยอ่ะ
เขาออกมาดูพลุไม่ได้ออกมาดูหมา
มีคนด้วย หน่อย
ฮะแม่ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ
เสียงดังดังเนาะ
ก็ได้ไปดูห้องอ้นนะ แม่อุ้มซาต้าหน่อยดิ ซาต้า
อะไรหนูก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละในตาต้าอยู่นี่ เจแต่ตอนเล็กๆอะเจไม่ดูเลยตัวสั่นเลย นี่ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป เจถ่ายรูปเด็ก
นี่เดี๋ยวดิ เจ มองกล้องเลยมองกล้อง มอง เดี๋ยวได้แบบตอนจังหวะสวยๆก่อน ค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้ลูกค้างไว้ มีสวยสักรูปเลยวะนะ
โหจุดอย่างเยอะอ่ะ
ค้างไว้ก่อน ค้างไว้ลูก
มาเร็วๆ
หลายรูปอะลองดูมันต้องมีสวยสักอันนะ
แต่เหมือนเฟด
ไป
วะ
ต้าเหมือนเฟดดี้ไหม
ไปเถอะ เยอะแล้ว
เมื่อกี้เหมือนเฟดดี้
จุดนานมากเลยอ่ะ
หยุดเยอะ
เยอะ
รุ่นด้วย มีดาวเสาร์ด้วยใจ
เคยเล่น
เฮ้ยเดี๋ยวตก
หนูเคยเล่นอยู่ด้วยแหละ
อย่างนี้นี่หมดกี่ล้านเนี่ย
ทำไมมันยังไม่หมดเลย
เยอะเยอะ
ไม่เยอะก็ดีแล้ว ชอบเหรอถ้าชาร์จนี่ไม่หมดถ้าชาร์จนี่ชาร์จนี่ ขอให้มีทุกชาติเลยนะ ไม่ หนี
แต่ต้าหยิบโทรศัพท์หรือว่าไปตรงคอมอ่ะหยิบไปเลย
โอ้
สวยเนี่ยสวย
อื
โอ
มาก
ม้
โอ้ยอันนี้สวยอ่ะ
อุ้ยอลัง
ถ่ายไว้นะ
โอ
โอ้
้
แบบนี้ดิเอาใช่
ย
แต่ต้าหยิบโทรศัพท์ไปไหน
เจ๊อยู่เนี้ยอุ้ยดูนี่สิ
โอ้ย
โอ้ โอ
กล้องเว้ยกล้อ้งเว้ยมาดิ
อุ้ยสวยอ่ะ
หลังคาไม่น่ามองเลยอะ
เนาะเสียดายหลังคาโรงเรียนทุบทิ้งไป
เดี๋ยวตกเฮ้ยอย่างนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฉยเฉย
เฮ้ยทำไมซานต้าเปิดออกมาได้อะ
เฉยลูก พ่อเปิดเอง
ปิดออกมาเลยไม่เอา
อยู่นี่อยู่นี่
เจไปดูหมาอะไร
อยู่นี่หน้าทางนี้
โอ้ยของเรากดแช่ได้เลยสบายเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยดูเมฆเนี่ยเหมือนเป็นรูปอะไรเลยอ่ะ ดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแล้วมั้งเนี่ย
เราต้องกดแช่เลย
ดูเมฆเนี่ยเมฆไอ้ดูควันเนี่ยเหมือนเป็นรูปอะไรสักอย่างอ่ะ
ขวาน หมดแล้วมั้งเนี่ย
เป็นรูปอะไรอ่ะ
เห็นไหม เหมือนคำว่าทรงพระเจริญปะ
เออเนาะ
ดูดิ
หมด
หมดแล้วเราได้แบบเต็ม
ไป
อุ้ยควันสวยอ่ะ
ช็อตเลย
เอาไปเก็บหมดแล้ว
เหมือนมันควันมันเป็นรูปเป็นร่างอะนะ
ทรงพระเจร
ไปเข้าบ้าน
ิญทรงพระเจริญ
นะ
ปิดประตูปิดหน้าต่างยุงเข้า
ปะ ปะ เห็นปะจุ๋มนะ
ขึ้น
ของพระเจริญเราไม่เห็น
ไม่เนี่ยควันน่ะเหมือนเป็นรูปอะไรเนี่ยดูดิ
กล้องเราจับแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันต้องกด